ขออนุญาตตอบคำถามคุณพี่ท่านนี้นะคะ ในกรณีที่นิวทำคลิปก่อนหน้านี้ว่าคนสวีเดนนะคะ เริ่มที่จะไม่เอาชาวต่างชาติ และพี่ก็ถามมาว่ารวมคนไทยด้วยไหม ในกรณีนี้นะคะ คนไทยก็มีส่วน รวมด้วยค่ะ คนแต่จะบอกว่าไม่เอาไม่ใช่นะคะ แต่จะเป็นในลักษณะของการเอื่อมระอามากกว่ากับคนไทยบางกลุ่ม ซึ่งจะมี การพูดถึงกันทุกๆปีนะคะ มันจะเป็นในกรณีของเรื่องในการเข้าป่าเก็บเห็ด ตรงเนี้ยนิวเชื่อว่าคนไทยในต่างแดนนะคะ พวกที่เป็นสาวกในการเก็บเห็ดอ่ะจะทราบดี เพราะว่าคนไทยด้วยกันเองก็เอื่อมระอากับพฤติกรรมของคนไทยบางกลุ่มค่ะ มันก็จะมีอยู่สองนิสัยนะคะ ซึ่งจะบอกว่าโรคจิตก็คือโรคจิตเลยค่ะ นิสัยแรกนะคะ คนที่เข้าไปเก็บเห็ดเนาะ คือเก็บแบบปกติอ่ะ ไม่ไม่ไม่คือคือทำไม่ได้เนาะ ก็คือเวลาไปเก็บก็คือไปดึงไปดึงไปถอนรากถอนโคนเขา แล้วก็ไปเหยียบย่ำเห็ดที่แบบว่าไม่ผ่านตาเนาะทำให้อ่าโดนวิจารณ์ว่าคุณเก็บมาแบบถอนรากถอนโคนแล้วมันจะมีผลในปีต่อไป เพราะเห็ดจะไม่มีเชื้อในการที่จะงอกเงยในปีต่อไปเนาะ ตรงเนี้ยมีการวิจารณ์กันมาก รวมถึงคนสวีเดนนะคะ บางทีเขาถ่ายรูปแล้วเอามาลงกลุ่มมาวิจารณ์เสียหายๆเกี่ยวกับคนไทยบางกลุ่มที่มีพฤติกรรมแบบนี้นะคะ คืออย่างง่ายๆเลยอ่ะ คุณย่าพาน้องหมาไปเดินเล่น แล้วไปเจอพวกเนี่ยไปเหยียบย่ำเห็ดที่แบบว่าไม่ผ่านตาแล้วแบบ แล้วก็ไปถอนรากถอนโคนคุณย่าคุณย่านิวเนาะแม่ย่าเนาะเขาก็ไปไปพูดไปเตือนดีๆนะปรากฏว่าโดนโดนคนไทยกลุ่มนี้นะคะ ด่ากลับแบบตะคอกกลับคุณย่ามาเนาะเป็นอะไรที่แบบนิสัยแบบว่าคือโรคจิตมาก แล้วก็อีกในกรณีในกรณีหนึ่งก็คือไปเก็บผลไม้ป่า ไปเก็บแล้วไปเหยียบย่ำต้นที่แบบยังไม่แบบว่ายังไม่สุกงอมเต็มที่อะต้นอ่อนอะต้นพวกบลูเบอร์รี่นู่นนี่นั่นเนาะไปเหยียบไปย่ำแบบว่าระเนระนาดคือแบบ คือไปเก็บ ไม่เท่าไหร่คือไปทำลายด้วยตรงเนี้ยเขาถึงขั้นแบบ คนสวีเดนตะโกนแบบพูดว่าเลยนะ แล้วก็โดนเถียงกลับ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือ คือคืออันนี้คือโรคจิตมาก ซึ่งนิวก็ได้ยินกับหูเลยเนาะก็คือจะมีคนไทยแบบโรคจิตในเรื่องของการบ้าเก็บเห็ดเก็บทุกปีเก็บแล้วเอามาแช่เย็นเนาะแช่ห้องฟิตไว้ พอทานไม่หมดพอถึงกำหนดที่จะเก็บในปีต่อไป เอาของที่ตัวเองเก็บเมื่อปีที่แล้วทิ้ง ทิ้งแล้วก็ไปเก็บใหม่แล้วก็มาแช่ห้องฟิตใหม่ คือไปเก็บแบบเยอะแยะ แล้วก็ไม่ได้เอามาขายไม่ได้เอามาแบบมาแจกจ่ายเพื่อนนะ แต่ว่าไปเก็บ ไปเก็บเอามาแบบว่าเหมือนโรคจิตอะคือบ้าเก็บเห็ด แล้วก็มานั่งพูดมานั่งเล่าให้เพื่อนๆ ไม่ว่าจะคนต่างชาติคนสวีเดนฟังแบบตัวเองภูมิใจว่าเนี่ยตัวเองมีเนี่ยตัวเองโรคจิตนะ ตัวเองแบบชอบไปพอถึงฤดูเก็บเห็ดเก็บผลไม้ป่าก็จะไปเก็บแล้วก็มาแช่ตู้เย็นไว้ พอ พอก็ถามว่าอ้าวแล้วคุณทานหมดไหมทานหมดฉันก็ทิ้ง แล้วฉันก็ไปเก็บมาใหม่ มันเป็นความภูมิใจที่แบบว่าแสดงความแบบโรคจิตอะโชว์โง่ให้ให้คนที่นี่เขาเอื่อมละอาแบบส่ายหน้าเนาะแต่คือคนที่นี่เขาก็ไม่พูดแต่คือเขาจะมาพูดลับหลังแล้วก็มาวิจารณ์กันในห้องเขาจะมีห้องแบบเหมือนพันทิปบ้านเราเนาะมีการวิจารณ์แบบห้องเก็บเห็ดน่ะคือคนไทยอะจะโดนตรงเนี้ยทุกปีโดนวิจารณ์ทุกปีโดนเอื่อมละอาแต่ไม่ถึงขั้นที่ว่าเขาไม่เอานะแล้วก็เป็นคนไทยบางกลุ่มเท่านั้นนะคะพวกสาวกที่สาวกที่ชอบเก็บเห็ดน่ะจะรู้ดีซึ่งนิวก็เชื่อว่า ทุกประเทศก็มีนะคะไม่ใช่แค่คนไทยแต่ว่าพอดีพี่ท่านนี้เขาถามมาว่าคนไทยด้วยไหม ก็ด้วยค่ะแต่เขาจะเอื่อมละอาแล้วก็ ยังไงอะ เอื่อมละอาแล้วก็เหนื่อยใจกับกลุ่มคนไทยบางกลุ่มที่มีพฤติกรรมในการไปเก็บเห็ด แบบบ้าระห่ำแล้วก็ทำลายทรัพยากรธรรมชาติเนาะตรงนี้เขาเอื่อมละอาแต่ไม่ถึงขั้นว่าเขาจะไม่เอาไม่ไม่ต้อนรับคนไทยนะคะตรงนี้นิวก็อยากจะมาแบ่งปันค่ะและเพื่อนๆเคยเจอกรณีแบบนี้ไหมคะไปเก็บเห็ดแล้วก็ไปเจอคนไทยด้วยกัน ไปถอนรากถอนโคนเห็ดเนาะอะไรแบบมันแบบนี้แล้วเพื่อนๆถ้าเจอแล้วเพื่อนๆทำยังไงคะ เตือนเขาหรือว่า ปล่อยผ่าน เพื่อนๆคิดยังไงเอ่ย